ลูกรู้ว่าคนสุดท้าย ในวันที่ไม่
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล แม่ เราเฝ้าโอละเห กล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่ห่างหันเห ไปจนไกล แต่เล็กจนโต แม่ ถนอม แม่พายพร้อมย่อมเกิดจากรักลูกปักดวงใจ เติบโต เล็กจนใหญ่ นี่แหละนะอะไรไม่ใช่เลยนะเพราะค่าน้ำนม ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอ้ว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสม กลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูกฝัน แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่เอ๋ย ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูกฝัน แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่ ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอ้ว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูกฝัน แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่ แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล แม่ เราเฝ้าโอละเห กล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่ห่างเหินเห ไปจนไกล แต่เล็กจนโต แม่ ถนอม แม่พายพ้องย่อมเกิดจากรักลูกปักดวงใจ เติบโต เล็กจนใหญ่ นี่แหละนะอะไรไม่ใช่เลยนะว่าค่าน้ำนม ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอ้ว่าแม่จ๋าลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูกฝัน แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่เอ๋ย
พระคุณใดในโลกมิเทียบเท่า หยดหนึ่งน้ำนมมารดา แม่กลั่นเลือดจากอกเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน
กราบแม่วันนี้ก่อนไม่มีแม่ให้กราบ ในวันที่คุณแข็งแรง แม่อาจจะอ่อนแอลง หันกลับไปมองท่านบ้าง แม่เหนื่อยไหม หิวไหม เหงาไหม ถามตัวเองดูว่าวันนี้คุณทำอะไรให้คุณแม่บ้างแล้วหรือยัง
ดินและน้ำ ลมและฟ้า ป่าและเขา รวมกันเข้าคือทรัพย์สินแผ่นดินแม่ ฝากลูกไทย รวมใจพัก รักดูแล เพื่อมอบแก่หลานเหลนไทยไปชั่วกาล คำขวัญพระราชทานวันแม่แห่งชาติปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
ครับผมและช่วงต่อไปนี้นะครับผมขอเรียนเชิญคุณวิบูลย์ลีรัตนขจร ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัท Search Entertainment จำกัด ผู้จัดกิจกรรมคอนเสิร์ตคิดถึงแม่ครั้งที่ สิบแปด นี้นะครับขึ้นบนเวทีเพื่อมอบรายได้ส่วนหนึ่งของการจัดงานในครั้งนี้ให้กับสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ครับ
ค่ะและขอเรียนเชิญนะคะว่าที่ร้อยตำรวจโทดรมนัสโนนุชค่ะรองเลขาธิการสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะขึ้นมาเป็นผู้รับมอบรายได้ค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับผม สุดยอดมากๆเลยนะครับ ได้ทั้งความสุขแล้วก็ได้ทั้งบุญกันไปด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับ ครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับผมนะครับแล้วช่วงต่อไปนะครับผมต้องขอขอบคุณศิลปินดาราทุกท่านครับที่ให้เกียรติมาร่วมงานคอนเสิร์ตคิดถึงแม่ครั้งที่ สิบแปด ในครั้งนี้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณต้นสังกัดของทุกๆศิลปินด้วยครับผม
ที่สำคัญค่ะผู้สนับสนุนใจดีนะคะอีซูซุบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนบริษัทโอสถสภาจำกัด
ครับผมเวชพงศ์โอสถครับแบรนด์รังนกแท้ True Move S สี่ จี สาม จี และ Wi-Fi ครับ
เก้าอี้นวดเรสเตอร์ค่ะ L'Oreal Revitalift Dermalift ผ้าอนามัยโซฟี
เอ เจ Music Box ครับผลิตภัณฑ์โอวัลตินและน้ำดื่มตราสิงห์
ที่สำคัญค่ะขอขอบคุณสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม ค่ะเดอะมอลล์และบริษัท Search Entertainment จำกัดด้วยค่ะ
ปรบมือด้วยนะครับผม ที่สำคัญที่สุดนะครับ วันนี้นะครับทุกๆทุกคนอย่าลืมบอกรักแม่นะครับ ไปกอดแม่หอมแม่ให้ชื่นใจ ขอให้คุณแม่ทุกคนนะครับ มีความสุข แล้วพบกันใหม่นะครับ กับวันแม่ครั้งต่อไปครับสำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม